มาค่ะเสื้อกั๊กอปพลค่ะ วันนี้สีกาจีนะคะ สีกากีค่ะ มาทั้ง นครราชสีมาค่ะ สังกัดนะคะ แล้วก็มีศรีสะเกษค่ะ แล้วก็มีระยองค่ะ มาทั่วประเทศมาทุกภาคเลยนะคะ วันนี้เอามาให้ดูว่าปักอะไรบ้างนะคะ ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะคะ โลโก้สองที่ค่ะ โลโก้แล้วก็เป็นอาร์มชื่อสังกัดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างหน้าค่ะ ข้างหน้าเพราะว่ามีสองคอนะคะ คอปกกับคอจีน ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาคอแบบไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันต่อค่ะ มาค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้ามีสามแบบสามกระเป๋านะคะ อันนี้คอปกค่ะ อันนี้คอจีนค่ะ กระเป๋าหน้านะคะ อันนี้ก็คอจีน กระเป๋าหน้ามีฝาค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าข้างนะคะ มีสามกระเป๋าสามแบบเอามาให้ดูวันนี้นะคะ เสื้อกั๊กอปพลสามารถเลือกเข้ามาได้เลยว่าจะเอากระเป๋าข้าง กระเป๋าสามแบบค่ะ อันนี้เป็นกระเป๋าข้างนะคะ กระเป๋าข้างคอปกค่ะ มีทั้งคอปกและคอจีนสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ปักชื่อแล้วก็โลโก้ แล้วก็ข้างหลังสังกัดนะคะ เหมือนกันค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าแปะหน้านะคะ แปะหน้า อันนี้แปะลงไปเลยนะคะ อันนี้มีสะท้อนแสงแล้วก็ปักโลโก้แล้วก็พร้อมชื่อนะคะ ส่วนอันนี้กระเป๋าตุงตุงค่ะ กระเป๋าตุงตุงมีฝานะคะ อันนี้มีฝาเปิดให้ดูเลยค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ปักชื่อแล้วก็สังกัดรหัสมาด้วยนะคะ อันนี้ถ้าลูกค้าอยากได้แบบไหนก็สั่งเข้ามานะคะ งานปักนะคะ อันนี้คืองานปักค่ะ ส่วนโลโก้ก็ปกติ ส่วนคอมีทั้งคอจีนและคอปกเหมือนกันนะคะ จะให้ดู คลิปนี้ให้ดูว่าสามกระเป๋าเป็นยังไงมันแตกต่างกันตรงไหน ราคาก็แตกต่างกันนะคะ สอบถามราคาเข้ามาได้เลยที่ร้านปายฟีฟ่านะคะ เสื้อกั๊กร้านเรานะคะ ใช้เนื้อผ้าอย่างดีค่ะ เวลี่วูดเลยค่ะ เวลี่วูดเลยค่ะ ผ้าอย่างดีเลยนะคะ การตัดเย็บก็ปานีตค่ะ การแพ็คก็สวยงามนะคะ พร้อมส่งให้ลูกค้ารับรองเลยค่ะ เสื้อร้านนี้ สวยงาม